ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม New World อยู่กับผม EarL Channel นะครับผม ก็ในคลิปนี้นะฮะ ผมอยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบของ Gear Score นะฮะ แล้วก็ทำยังไงนะฮะ ทำให้เราได้ Gear Score จากไอเทมเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ระบบ High Watermark นะครับผมมันส่งผลอะไรกับค่า Gear Score เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันนะครับผม เริ่มจากที่ว่า Gear Score คืออะไรกันก่อนนะครับ อ่า Gear Score นะครับ มันก็คือค่าของอุปกรณ์นะครับ ที่มันปรากฏอยู่นะฮะ อย่างที่เห็นเลย นี้นะฮะ ซึ่งไอ้ค่า Gear Score เนี่ย มันบอกถึงว่าคุณภาพของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆเนี่ย มันอยู่ในระดับไหนนะครับผม ยิ่งมีตัวเลขระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้อุปกรณ์นั้นๆนะฮะ มีคุณสมบัติที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ อ่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ อ่ะ มันจะมีบวก แปด คอน กับบวก สิบสอง โฟกัส ใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ Gear Score เนี่ยมันมีประมาณแค่สัก หนึ่งร้อย อ่ะ คอนตรงนี้นะครับผมอาจจะบวกแค่สัก สี่ อ่ะ ตรงนี้อาจจะบวกสัก แปด นะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วน perk นะครับผมมันก็มีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะ ถ้าเกิด Gear Score สูงๆ อย่างเช่นนะครับผม เอ่อ ตัวของ Refreshing ตัวนี้นะฮะ มันอยู่ที่ สองจุดห้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ Gear Score นะครับ ที่มันประมาณสัก ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ เนี่ย เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็อาจจะเป็นสัก สามเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของค่า Gear Score ว่ามันคืออะไร อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของค่า High Watermark กันนะครับผมว่ามันส่งผลอะไรกับค่า Gear Score ค่า High Watermark เนี่ย มันจะเป็นระบบที่ปลดล็อกตอนคุณเลเวล หกสิบ นะครับผม มันจะเป็นค่าที่เอาไว้จดจำนะฮะว่าคุณ drop ของได้ Gear Score มาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะจดจำค่า Gear Score ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทำให้คุณ drop ของที่ Gear Score สูงขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ โดยที่นะฮะมันจะเริ่มต้นที่เลเวล Gear Score นะครับผมที่ ห้าร้อย นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ drop ของไปเรื่อยๆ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 นะครับผม อ่า ค่า Watermark เนี่ยมันก็จะไปจดจำนะครับผม ไอ้ Gear Score ที่คุณ drop มาเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้คุณ drop ของ Gear Score สูงขึ้นได้เรื่อยๆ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 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับผมจะขอโยกไปวาดรูปให้ดูกันแล้วกันนะฮะผม มันจะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถัดมานะครับผมเรามาดูกันในส่วนของที่ว่าค่า Watermark นะครับผมมันจะเพิ่มได้จากอะไรบ้างนะฮะ อ่า ผมก็ list มาให้ ห้า อย่างแล้วนะครับผม อ่า เรามาดูกันนะ ซึ่งทุกอย่างนะครับผม ห้า อย่างเนี้ยมันต้องเกี่ยวกับเลเวล หกสิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม เช่น อ่า dungeon ต้องเป็น dungeon ที่เลเวล หกสิบ ขึ้นไปเท่านั้น เช่น เอ่อ Genesis หรือว่า Lazarus นะครับผม ส่วนกล่องนะครับผมต้องอยู่ในกล่องที่เป็นโซนเลเวล หกสิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ ส่วน monster นะครับผม อ่า ถ้าเกิดคุณตี monster นะครับผมที่เป็น Elite นะครับผมขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะได้ของที่แบบได้ Gear Score สูงขึ้นนะครับผม แต่กลับกันถ้าเกิดคุณไม่ได้ตีมอนที่เป็น Elite นะครับผม หรือว่าบอส Named เนี่ย เอ่อ คุณก็จะได้ของที่ Gear Score drop ลงมานะครับผม อ่า แล้วก็ยิ่งคุณตีมอนเลเวลสูงนะครับผมกว่า หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย โอกาสได้ Gear Score มันก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ โอเค ถัดมานะครับผมเป็น Corrupted นะครับผม อ่ะก็ต้องตีเสานะครับผม Corrupted ที่เลเวล หกสิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ ถัดมาก็คือ Outpost Rush นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่ง Corrupted นะครับผมกับ Outpost Rush นะครับผม มันจะ drop กล่องมาให้นะ หลังจากที่เราทำลายเสาเสร็จ หรือว่า เอ่อ เล่น Outpost เสร็จนะครับผม เราก็กดเปิดกล่อง อ่ะ ตรงนั้นมันก็จะไปเพิ่มค่า Watermark ของ Gear Score ของสิ่งของนั้นๆนะที่เราได้มา ทีนี้นะครับผมเรามาพูดถึงคอนเซปต์กันนะครับผม ว่าคอนเซปต์ในการคิดค่า Watermark นะครับผมจากอุปกรณ์ที่เราได้เนี่ยมันคิดกันยังไงนะฮะ โอเค สมมุตินะครับผมให้ทุกท่านลองนึกนะครับผมว่าคุณสมมุตินะคุณได้ดาบมา Gear Score อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม อ่า ค่า Watermark มันก็จะจดจำไว้ตรงกลางไว้ตรงนี้นะครับเป็นค่าเฉลี่ย สิ่งที่คุณไปตีมอนตัวเดิมนะครับผม สิ่งที่มันจะ drop ได้เนี่ย อ่า Gear Score ที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ย อ่า มันก็จะเพิ่มสมมุตินะ มันก็อาจจะเพิ่มไปที่ อาจจะเพิ่มที่ ห้าร้อยสามสิบห้า หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับผม อาจจะได้น้อยกว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้าร้อยสิบห้า นั่นเอง หรือว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้ หรือว่าน้อยขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับผม มันอยู่ที่ monster นะที่คุณไปตีนะครับผม อ่า แล้วก็ถัดลงมานะครับผม อ่า ผมนั้นได้แยกไว้แล้วนะครับผมว่าค่า Watermark นะครับผม มันอยู่ในอุปกรณ์ เอ่อ ชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีชุดนะครับผม แล้วก็จะมีอาวุธ อ่า แล้วก็จะมีประดับ เอ่อ แล้วผมก็แยกมาให้แล้วนะครับผมว่าอันไหนมันหาง่าย อันไหนมันหายากนะครับผม อ่า ก็สิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คือชุดนะครับผม ที่มันหาง่ายเพราะว่าอะไร อ่า ชุดนะครับผม สมมุติว่าคุณได้หมวกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหมวก Light หมวก Middle หมวก Heavy นะครับผม ค่า Watermark นะครับผม มันก็จะไป เอ่อ เอ่อ mark ที่เกณฑ์มาตรฐานไว้เลยนะครับผม อ่า อย่างสมมุติว่าคุณได้ Light นะครับผม มาที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วอยู่ดีๆคุณได้ Heavy มาที่ ห้าร้อยสี่สิบ เลยเนี่ย เอ่อ ค่า Watermark มันจะไป mark ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ให้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนอาวุธนะครับผม มันจะแยกชิ้นเลย พูดให้เข้าใจง่ายๆ ยกตัวอย่างเลยนะครับผม ก็คือว่า เอ่อ คุณมีมือน้ำแข็งกับคุณมีดาบ อ่า มันก็จะแยกชิ้นส่วนกันเลยนะครับผม ค่า Watermark นะครับผม อ่า ดาบก็คือดาบ มือถุงมือน้ำแข็งก็คือถุงมือน้ำแข็งไปเลย ส่วนประดับแยกชิ้นนะครับผม อ่า พวกสร้อยคอนะครับผม พวกต่างหู พวกแหวนนะครับผม มันก็จะแยกกันไปเลยนะครับผม ไอ้สองชิ้นเนี้ย อ่า สองส่วนเนี้ย มันหาได้จาก ห้า อย่างเลยครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็น dungeon กล่อง monster Corrupt Outpost Rush นะครับผม แต่ว่าประดับแยกชิ้นเนี่ย มันหาได้จาก dungeon กับ monster เท่านั้นนะครับผม ไอ้ dungeon เนี่ย คุณก็ต้องไป เอ่อ วัดดวงเอาฮะ จากบอสที่มัน drop นะครับผม แต่ว่าไอ้ monster นะครับที่ drop ประดับเนี่ยคุณต้องไปค้นหาใน Database นะครับผมซึ่งมันก็มีเว็บไซต์อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะให้นะครับผมคุณก็สามารถไป search ดูได้ว่ามีบอส Named ตัวไหนนะครับผมหรือว่ามีมอนตัวไหนนะฮะที่มัน drop ประดับบ้างอ่าคุณก็ไปฟาร์มหาเอ่อค่า watermark นะครับผมจากมอนตัวพวกนั้นได้นะ โอเค ถัดมานะครับผมคุณอย่ามโนไปเองนะอ่าก็คือตรงนี้นะ การซื้อหรือการใส่อุปกรณ์เกียร์สูงๆนะครับผมมันไม่ได้ช่วยค่าเพิ่ม watermark เลยนะครับผม คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปต้องซื้อนะครับผมหรือว่าใส่พวกค่า Gear Score ที่มันสูงๆเลยนะอ่าเพราะว่ามันเพิ่มจากค่า watermark ซึ่งไอ้ค่า watermark เนี่ยครับผม มันเป็นค่าที่มันมองไม่เห็นในเกมนะครับคุณต้องเอ่อจดบันทึกเอาเองนะครับผมว่าคุณเคยได้ค่า Gear Score อุปกรณ์ชิ้นไหนๆนะครับผมมาได้ที่มากที่สุดเนี่ยมาได้ที่ค่าเท่าไหร่ ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ว่าบอส Named ตัวไหนนะฮะน่าที่จะเข้าไปล่าเข้าไปตีนะครับผมเพื่อที่จะ drop ของ Gear Score สูงๆกันอ่าก็อย่างแรกนะฮะ map ที่ผมแนะนำเลยก็คือ Shattered Mountain ครับผมบอส Named ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะไปล่าได้เลยนะครับผมทุกตัวนี้ drop Gear Score สูงๆแน่นอนนะฮะแล้วก็วิธีกดบอส Named ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็กดมาที่ Monster แล้วก็กดมาที่ Name ตรงนี้นะครับผมมันก็จะโชว์หมดเลยนะฮะ Shattered นี่ตีได้ทุกตัวครับผม แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะฮะที่ผมเอาไว้ใช้ดูข้อมูลนะครับว่าบอสตัวไหนนะฮะมัน drop อะไรบ้าง ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีบอสบางตัวที่มันจะไม่อยู่ใน Database นะฮะทุกคนก็ต้องไปลองตีดู อาจจะไปลองตีสักวันหนึ่งก็ได้นะฮะเพื่อที่จะดูว่ามัน drop อะไรบ้าง วิธีการดูนะครับผมสมมุติตัวนี้แล้วกันอ่ากดคลิกขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปที่ go to database อ่าตรงเนี้ยมันมีข้อมูลอยู่ก็กดคลิกเข้าไป มันจะบอกหมดเลยนะครับว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับอ่าเห็นนะเราก็เอาเมาส์ไปชี้ดูได้นะฮะมันก็จะขึ้นภาพมาเลยอ่าเนี่ยอันนี้ drop โล่นะครับแล้วก็ Gear Score ห้าร้อยถึงหกร้อยเลยแล้วก็มาเก็บค่า watermark ที่นี่ก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับในการเก็บ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมเอาไว้ใช้นะครับแบบแบบสมมุติน่ะตัวเนี้ยมัน drop อะไรก็ไม่รู้นะฮะกดไปที่ go to database มันจะไม่มีข้อมูลใช่ไหมแต่ผมมีเทคนิคก็คือก๊อปนี่ก๊อปเลยก๊อปชื่อมันมา แล้วก็ไปที่ YouTube ครับผม YouTube มีทุกอย่างฮะ แล้วก็กดชื่อไปเลย ปับ เห็นไหมฮะมันก็จะมีพวกเอ่อช่องต่างประเทศนะฮะเขาจะมาแชร์กันว่ามันจะมีอะไร drop อะไรตรงไหนบ้างนะครับอ่าเราก็ลองมาดูกันนะ ถัดมาก็เป็น Great Keep นะครับผม ด้านซ้ายนะสองตัวนี้นะอ่า drop Gear Score สูงเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่ามาที่ League Water นะ แล้วก็จะเป็นบอส Named ตรงนี้นะครับ สาม ตัว อ่า เราสามารถที่จะเดินบนตีได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในอีก สาม ตัวนะฮะ อ่า ก็จะสามารถมาล่าได้ ซึ่งก็ต้องย้ำอีกทีนึงนะฮะว่ายิ่งบอส Named ตัวไหนเลเวลสูงๆเนี่ย มันจะ drop Gear Score ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะมีบอส Named บางตัวนะฮะที่ผมไปตีแล้ว drop ประดับมา มีตัวไหนกันบ้างนะครับผม ก็ตัวนี้เลยครับ อ่า ตัวนี้นะ นี่ตรงที่ผมเอาเมาส์วงวงวงที่มีตัว point อยู่เนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับผมเป็นการวิ่งกล่องนะฮะ ที่ผมวิ่งกับกิวเนี่ยทุกวันเลยนะฮะ วิ่งกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูกันนะครับผม กด tier ห้าไปเลยนะฮะ โอเค อันนี้ tier ห้า อันนี้ tier สาม อันนี้ tier สาม อันเนี้ยนะครับผม ผมจะเริ่มวิ่งจาก Mountain House ก่อนนะครับผม วิ่งมานะครับ แล้วก็เข้าด้านซ้ายนี้ก่อนเลย ผมก็จะเก็บทุกกล่องเลยนะฮะ พอเก็บตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ผมก็จะโยกมาที่เก็บที่นี่นะฮะ โดยที่ระหว่างทางนะครับ เอ่อ กิลกับเพื่อนๆผมเนี่ย เขาจะตีมอนทุกตัวเลยครับผม เพื่อที่จะ drop Gear Score สูงๆนะฮะ ก็ลากมาตีตรงนี้เสร็จนะครับผม พอตีตรงนี้เสร็จเนี่ย สองที่นี้เสร็จเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีธุระต่อนะฮะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ทำต่อวันเท่านี้ก็พอนะครับ เพราะว่ากล่อง drop เนี่ย พวก Elite อ่ะ มันจะวนนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลับมาเวลาเดิม คือของใครของมันนะครับผม มันจะไม่รีตามเซิร์ฟนะ มันจะรีตามบุคคลเท่านั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วกลับมาเก็บใหม่ก็ได้นะครับผม นัดวันเวลากันฮะ วันละครั้งก็พอนะ เริ่มจากตรงเนี้ย เก็บตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้พอ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครฮึดหน่อยนะฮะ ก็จะไปเก็บกล่องอื่นในที่นี้ก็ได้นะ อ่า แล้วก็หลังจากเก็บที่ Shattered Mountain เสร็จแล้วนะครับ ผมขอแนะนำมาตรงนี้เลย อ่า Leak Water นะครับผม เนี่ยครับผมเริ่มเก็บตั้งแต่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดสตาร์ท แล้วก็เก็บให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เก็บให้หมดเลย ตอนนี้นะฮะก็เสร็จแล้วนะครับผม เป็นการเพิ่ม Gear Score รายวันนะครับ อ่า ถัดมานะครับ อ่า มาวิ่ง Corrupt นะครับ วิ่ง Corrupt ที่ไหนดีนะฮะ ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม ผมแนะนำเลยนะ ก็มาที่ Shattered Mountain นะฮะ แล้วก็มันจะมี สาม เสาที่อยู่ข้างในของ Myrkgard นะครับผม อ่า มันจะมีตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงกลางๆนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะ อ่า แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายครับผม เดี๋ยววิ่งวนไปวนมานะฮะ เอ่อ ที่ Corrupt ที่นี่ก็ได้นะครับผม เพราะว่าคนมันตีเยอะ แป๊บเดียวนะครับผม เสามันก็แตกแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมีประมาณสัก ห้ากรุ๊ปนะครับผม ก็มีประมาณสัก ยี่สิบห้า คนเนี่ย ก็มาวิ่ง Corrupt ได้นะครับผมเนี่ยวิ่งยาวเลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยเห็นกิลไหนนะฮะ วิ่งแบบนี้มาก่อน แต่ถ้าเกิดมีมันก็ดีครับผม อ่า แต่ยังไม่เคยเห็นเลยนะ จุดที่ผมเคยไปวิ่งกับกิลนะครับ อ่า มันก็จะมี corrupt หกห้า ที่นี่เหมือนกันนะ ที่ เอ่อ อีบอนนะครับ อ่า มาวิ่งได้เช่นกัน ว่างๆผมเบื่อกับทีมนะครับ ผมก็มาวิ่งนะ เสาใหญ่ผมจะไม่ ผมจะไม่ตีนะ ผมจะตีแค่เสาเล็กนะ จุดหนึ่งนะฮะ ก็นี่เลยครับผม Big Water นะ มาตีได้ หกห้า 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 ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในการตี corrupt ถัดมานะครับ อ่า ดัน หกสิบ นะฮะ มันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ โอเค ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นดัน Genesis Level หกสิบ นะครับ อยู่ที่ Eden Group แล้วก็จะมีดันนะครับผมที่ Leak Water นะฮะ เป็นดัน Lazarus อยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยลงเพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะผมคิดว่าผมจะให้ค่า Watermark นะครับ มันใกล้จะตันถึง หกร้อย ก่อน แล้วผมถึงจะค่อยลงนะ เพราะว่าถ้าเกิดลงไปมันก็เสียเวลานะครับผม ลงไปมันก็ได้ของที่แบบว่ามัน Gear Score มันไม่ถึง หกร้อย อ่ะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าในการลงดันนะครับผมทางผู้พัฒนานะฮะเขาบอกมาว่า เอ่อ เขาจะการันตีการ drop watermark แน่นอนครับผมกับของชิ้นนั้นๆที่ drop มา ไม่ว่าเออจะ drop เสื้อ drop กางเกง drop อาวุธอะไรต่างๆนะครับผมมันจะการันตีการ drop แน่นอน แต่ว่าคุณก็ต้องไปเสียเวลาในการ craft กุญแจนะครับผมแล้วก็เสียเวลาในการลงดัน เพราะฉะนั้นนะฮะผมเลยคิดว่าผม drop watermark ข้างนอกก่อนดีกว่า แล้วจากนั้นนะฮะพอ Gear Score ใกล้ๆเต็มถึง หกร้อย เนี่ย ผมจะปั้นกุญแจกับเพื่อนนะครับผม ห้า คนเนี่ย ไปทำกุญแจมาแบบดองกันไว้เยอะๆเลย แล้วก็ลงรัวๆเลยครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมคิดไว้นะฮะ ที่คิดว่าจะทำนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมี review ให้ดูแน่นอนครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยฮะ อาจจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าค่า watermark ตรงนี้ของผมนะฮะ อ่า มันก็อยู่ประมาณนี้เองครับผม นี่ผมก็เก็บมาเกือบเดือนแล้วนะฮะ มันก็ยังได้เท่านี้เอง แต่ผมก็ไม่ได้เก็บจริงจังนะครับผม เพราะว่าก็ต้องทำงานด้วย มันก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ได้ใกล้เวลาเต็มทีแล้วครับผม ก็สามารถรอติดตามกันได้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ เกี่ยวกับค่า Gear Score แล้วก็ค่า High Watermark นะฮะ แล้วก็จุดต่างๆในการฟาร์มนะครับผม ค่า High Watermark ถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ